จาก ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยขบวนแห่หรือว่าขบวนรำ เงินสด ห้าพัน บาทได้แก่ขบวนจากทาง
อำเภอ นิคมคำสร้อยค่ะ
ท่านนายอำเภอชัยสิทธิ์สุวรรณโชตินายอำเภอนิคมคำสร้อยขึ้นรับรางวัลครับ มีเงิน รางวัลพร้อมเกียรติบัตรนะครับ
เงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะพร้อมเกียรติบัตรค่ะ
เงินรางวัลเป็นป้ายนะครับเป็นป้ายเงินรางวัลชมเชยเป็นขบวนแรกหรือว่าเป็นชุดแรก
ท่านนายอำเภอรับเองเลยนะคะ
ตัวแทนท่านนายอำเภอทุกอำเภอทั้งเจ็ดท่านนะครับ รางวัลชมเชยต่อไปครับ เงินสด ห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรได้แก่ขบวนรำจากทางอำเภอ
อำเภอ ดงหลวงค่ะ
ตัดไปละสองเหลืออีกห้า ตัดไปละสองเหลืออีกห้าเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
ค่ะท่านนายอำเภอนราวิทย์นะคะ ดงหลวงนะคะ
ท่านนราวิทย์มณีฤทธิ์ครับนายอำเภอดงหลวงขึ้นรับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารด้วยครับ ชมเชยเป็น ขบวนที่สองจากทางดงหลวงครับ อยู่ไหนฮะ
อำเภอดงหลวงค่ะ มาแล้วค่ะ อ๋อท่านนายอำเภอมาแล้วค่ะ
เชิญท่านนายอำเภอ
ไกลค่ะดงหลวงไกลค่ะ
มาไกล และต่อไปนะครับเป็นรางวัลชมเชยรางวัลที่
สาม
สามนะครับเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตร
ได้
ขบวนนางรำที่ได้รับรางวัลชมเชยนี้ได้แก่ขบวนจากทางอำเภอ
อำเภอ คำชะอีค่ะ อันนี้คือดีใจมาก
อันเฮเฮมีสองเฮเฮดีใจกับเฮเสียใจสินี่ โอ้ยคนว่า
เอ๊ะอำเภอคำชะอีดีใจหรืออำเภออื่นดีใจ
อำเภออื่นนี่อำเภออื่นที่ไม่ใช่ของตนเอง ตัดสิทธิ์ไปแล้วคนว่า ต่อไปรางวัลชมเชย
เดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอคำชะอีรับก่อนค่ะ
อ่า ท่านนายอำเภอคำชะอีท่านนายอำเภอสมพงษ์คุ้มสุวรรณ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ชมเชยที่สี่นะคะชมเชยลำดับที่สี่นะคะ
ต่อไปเป็นขบวนที่ได้รับรางวัลชมเชยรางวัลขบวนที่สี่เงินสด ห้าพัน บาทพร้อมกิตติบัตรได้แก่ขบวนรำจากอำเภอ
อำเภอ ดอนตาลค่ะ
อ่า
อำเภอไหนดีใจ
ดอนตาล เหลืออำเภอหนองสูงว่านใหญ่อำเภอเมืองดีใจครับ ต่อไปก็จะเป็น
ท่านอำเภอชาคริตค่ะ
ท่านอำเภอชาคริตชุมจันทร์ครับจากอำเภอดอนตาล ก็ถือว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคี
ยินดีด้วยนะคะดอนตาลค่ะยินดีกับดอนตาลคำชะอีดงหลวงและนิคมคำสร้อยนะคะชมเชย
ต่อไปจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือว่ารางวัลที่สามนั่นแหละครับ ได้รับเงินสด เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตร ขบวนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ขบวนรำจากอำเภอ
เมืองค่ะ
อำเภอเมืองมุกดาหารเอาละครับเหลือบ้านใหญ่กับหนองสูง ขอเสียงบ้านใหญ่หน่อยเร็ว
ท่านในอำเภอพรชัยพุทธซ้อนค่ะ
ขอ ขอเสียงหนองสูงหน่อยเร็ว
รับรางวัลไป
เอาละ
เจ็ดพัน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมเกียรติบัตรนะคะ
พร้อมเกียรติบัตรนะครับ
ยินดีกับทางอำเภอเมืองนะคะ ที่สามในปีนี้ค่ะ
และต่อไปผมจะประกาศ
ประกาศที่
เอา เอารองอันดับหนึ่งก็แล้วกันเอารองอันดับหนึ่งนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเงินสด
ใบ
หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรได้แก่ขบวนรำจากทางอำเภอ ร
ว่านใหญ่ค่ะ
ว่านใหญ่เต้นโดนเต้นดงเพิ่นว่าเพิ่นชนะเพิ่นได้ที่สองได้หัน
ที่หนึ่งก็คือทางอำเภอ
รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอหนองสูง
ค่ะปีนี้ยินดีกับอำเภอหนองสูงนะคะ
หมื่นห้าพันบาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับเอาละครับเชิญท่านนายอำเภอว่านใหญ่ท่านว่าที่ร้อยตรี
เอกวัฒนา
เอกวัฒนาคงคาน้อยขึ้นรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง งานกาชาดของเราปีนี้ครับขบวนรำหนึ่งหมื่นบาทพร้อมเกียรติบัตรปรบมือหน่อยครับ ทั้งเจ็ดอำเภอและรางวัลชนะเลิศได้แก่ขบวนแห่จากทาง ขบวนรำจากทางอำเภอหนองสูงท่านนายอำเภอปิตินัทนิธิธานีเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรปรบมือดังๆทั้งเจ็ดขบวนนะครับ
ค่ะ ยินดีกับทางอำเภอหนองสูงแล้วก็ชาวหนองสูงนะคะ พร้อมขบวนจากหนองสูงค่ะ ท่านนายอำเภอก็มาเต็มยศเลยนะคะ ของชาวหนองสูงนะคะ
ลงทุนในการเป่าปีเองเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
พระอภัยมณี
เชิญทุกอำเภอนะคะ ถ่ายภาพนะคะ ค่ะ เป็นเกียรติสำหรับปีนี้นะคะ รางวัลนะคะ รางวัลก็คือส่วนหนึ่งค่ะ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความสามัคคีนะคะ
และกับวัฒนธรรมเอกลักษณ์ที่เรามาร่วมกันปีหนึ่งเราจะมีครั้งหนึ่งนะครับให้ขออนุญาตการเชิญท่านเจ้าแขวงแขวงสวรรณเขต ท่านภริยาท่านเจ้าแขวงแขวงสวรรณเขตท่านนายกเหล่ากาชาดให้เกียรติถ่ายภาพกับทั้งเจ็ดอำเภอด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ในอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะ
ก็รางวัลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมีรางวัล ที่หนึ่ง แค่หนึ่งเดียวนะครับจะเป็นที่หนึ่งทั้งเจ็ดอำเภอไม่ได้ แต่ว่าต้อง
ปีหน้าว่ากันใหม่ค่ะ
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับ